ดงนะไม่ได้เล่นแล้ว ก็ เราไปเล่นพระศรีอานมาสองรอบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด เออใช่ไปเล่นมาสองรอบแล้วนะ ดำดงรอบหนึ่งและอีกรอบเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้เลย วันนี้ก็จะมีเรื่องอ่า ถึงบ้านตีห้าครึ่งส่งน้องๆโอ้โหสุดยอดค่ะวันนี้นอนเต็มอิ่มหรือยัง เมื่อคืนใกล้ค่ะถึงบ้านตีสาม เมื่อคืนแม่ถึงบ้านตีสาม ถึงบ้านตี <laughs> วันนี้พักผ่อนเพียงพอหรือยังคะคุณหนึ่ง จอโจรก็สนุกค่ะแม่ใหม่ วันนี้มีสามเรื่อง ให้เลือกนะคะใจแม่นะ อ่าหนึ่ง เรื่อง แม่ขออีแปด <laughs> เดี๋ยวดูก่อนค่ะดูบรรยากาศคนดูเยอะไหมบรรยากาศหน้างานเป็นยังไง ค่ะ ก็มีเรื่องนรสิงห์เรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่อง น้อยหน่าเรื่องหนึ่ง แล้วก็ อะไรอีกเรื่องนะเมื่อคืนเมียเฉลยเรื่องหนึ่ง เจ้าไรมันเรื่องมันเศร้าไปดิค่ะ อยากดูน้ำค้าง <laughs> ยังหายังคอยไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าไม่วันนี้เมื่อวานขอบใจมากนะจ๊ะที่ให้พ่อช่วยพ่อทีแรกพ่อเขาไม่ได้เลย น้ำค้างค่ะไม่ได้ดูนาน ดอกฟ้ากาฝากเออเป็นความคิดที่ดีนะคะอืมดอกฟ้ากาฝากก็ดี ใช่น้ำค้างค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณว่า วลาวันมงกุฎเฉลยโอ้ไม่ค่ะมันมันเศร้าไป อีแป๊ดก็อยากดูวันนั้นไฟดับก่อน สวัสดีจ้า ดอก ดอกฟ้ากาฝากดอกฟ้าอ่ะสามเสียงแล้ว ใครจะมาขึ้นกับแม่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อยากดูมูเซอร์ค่ะอืมก็ดีนะ อืมก็ดีนะเออใช่ถูก ใช่ใช่มูเซอร์ก็ดี แต่ว่าแต่ได้เอาชุดกันมาหรือเปล่ามูเซอร์อะ ดอกฟ้ากาฝากห้าเสียงแล้วหกเสียงแล้วค่ะโอ้ดอกฟ้ากาฝากเยอะมาก มาคู่กับเอ่อน้ำค้างเลยค่ะเสียงโหวตใกล้กัน ค่ะมาติ้งกันก่อนดีกว่าค่ะ ดอกฟ้ากาฝากเยอะมาก เอาเอาชุด <laughs> อ๋อที่อยากเล่นนี่ไม่ใช่ค่ะจะขอซื้อชุดกันมาแล้วขอจะใส่กันนะคะไม่รู้ว่าน้องนุ่นจะได้พกชุดมาหรือเปล่า หนูขอแอดไปอนุมัติด้วย ดอกฟ้ากาฝาก คุณเตือนอะไรคะ คุณตอตอยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ดวงใจอาคณีมูเซอร์ค่ะ ดอกฟ้ากาฝากมังโป ดอกฟ้ากาฝากกับน้ำค้างนำริ้วมาเลยค่ะ เอามาติ้งกันเร็ว รักผิดตำรา รักผิดตำราเรื่องอะไรนะ รักผิดตำรา โกมิน โอ้ไม่ค่ะ โกมินยังโกมินไปดูวันที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด วัดวิหารข่าวเขาขอโกมินไปแล้ว ค่ะ โห ดอกฟ้ากาฝากเยอะมาก แสดงว่าติดใจตอนน้องนุ่นกับน้องนูนหน้าเลยใช่ไหมคะ โกมินได้ดูวันที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดวัดวิหารข่าว โกมินค่ะ ดอกฟ้ากาฝากนำริ้วมาเลย <coughs> สิบสาม สิบสี่เรื่องอะไร เอาวันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยววันนั้นค่อยว่ากันทีหลัง ค่ะ โอ้ย ดอกฟ้ากาฝากริ้วมาเลย มาติ้งกันด้วยค่ะ มาเลยใครจะประเดิมคนแรก สามสิบใบแดงเหมือนเดิม เมื่อวานได้ครบนะคะ ขอบคุณมาก ดอกฟ้ากาฝากนำริ้วมาเลยค่ะ ไม่ได้ให้เลือกเรื่องค่ะ คิดเองค่ะ กำลังนั่งคิดว่าจะเล่นเรื่องอะไร อย่างเมื่อคืนก็จะพาบอกเล่นอะไรก็ได้ ที่สนุกสนุกเราก็เลย ยุพราชสามล้างไม่ได้เล่นมานานก็เลยเล่น ดูก่อนค่ะ ดอกฟ้าก็ฝากนำริ้วมาเลย น้ำค้าง เมื่อคืนนี้เป็นอะไรที่ไกลมากนะคะ น่าสงสารยิ้มใหญ่จริง สัญญาณไม่ดีเลยค่ะ ไม่ดีเอาเลยที่นู่นนะคะ อ่า เจอกันวัดวิหารขาวค่ะ เมื่อคืนขำมากค่ะแม่ สามล่างเล่นไปแล้วไงจ้า เมื่อคืนนี้จ้า วันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ มา ใครจะเป็นคนติ้งคนแรก สองใบแดงดอกฟ้า <laughs> โอ้ยมีติดสินบนด้วย คุณหนูนา ใช่ไหมคะ สองใบแล้ว โอ้ ดอกฟ้ากาฝากนำริ้วมาเลยค่ะ ขอเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเล่น คุณวาวาลาวันสองใบ ขอบคุณค่ะ สี่ใบแล้ว นะคะ วันนี้เล่นใกล้ดีใจจังเลย คืนนี้เล่นเสร็จแล้วก็ ไปโคราชกันเลยนะคะ ไปคืนนี้เลย ขอบคุณไม่จ้า ขอบคุณลูก ให้แม่ทุกวันเลย สองใบ ขอบคุณค่ะ ขอคนละสองใบ สองใบ สองใบ สิบห้าคนก็ครบ กาสลอง อืม คืนนี้ก็ไปนอนโคราชค่ะ แล้วพรุ่งนี้พอเลิกจากโคราชก็ตีกลับลาดลี สวัสดีคุณเล็กโคราชค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ คุณเล็กโคราช โคราชบ้านเอง หนูไม่มาโยนให้แม่สักกระสองใบไหมขอคนละสองใบสองใบสองใบค่ะหน่อยหนึ่งใบก็ได้ค่ะ คืนนี้เราจะไปนอนที่เดิม กาสลอง ไม่รู้ว่าโคราชพรุ่งนี้ที่จะไปเล่นน่ะใกล้วันนั้นหรือเปล่า เหนื่อยแทนเลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะนั่งรถจนเพลียค่ะ เดี๋ยวต้องเอารถไปเติมลมก่อนไปเช็คลมก่อน เอ่อพรุ่งนี้เล่นวัดโนนทองค่ะ รอดูของงูจ้า รอจ้า ชีวิตคือการเดินทางและการต่อสู้ ก็ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าเรื่องอะไร ไม่ใกล้กันค่ะห่างกันมากไหมคะคนดูถึงกันไหม ถ้าถึงกันน่าจะไม่ได้เล่นนะดำดงอ่ะ แต่เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าภาพให้เล่นเรื่องอะไรนะจ๊ะ ว่าเราจะดูเรื่องอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปหาค่ะ ไว้เจอกันที่โนสุโอเคค่ะ คืนนี้วัดพระศรีอานโพธารามนี่เองค่ะ ไม่ไกลไม่ใกล้ที่เก่าค่ะไกลมากอยู่อ๋อถ้าไกลมาก น่าจะเล่นดำดงอะค่ะ ไปสร้างความสนุกเฮฮาแล้วก็ ให้คนโคราชได้ดูดำดงบ้างนะคะ ถูกนิดหน่อยจ้ะ ก็คือแม่เอาประมูลเลขรถมาก็ ถูกน้อยไม่เยอะหรอกจ้ะนิดหน่อยพอนุกๆ <laughs> ได้หกใบแล้วค่ะ น้ำค้างก็ไม่ได้ดูนาน อืมน้ำค้าง แต่ใครจะเป็นยายคอยอะคะ หนูพอได้ เอาเลขมาจากไหนเอ่ย ไม่เอาเลขที่ไหนมา แม่ สิบห้าสิบหกสระบุรี <laughs> ฝันค่ะโอ้ฝันแม่นเก่งมาก วันที่แปดเจอกันจ้ะแม่เป็นยายคอย แม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เทพารักษ์ไกลค่ะแม่เล่นดำดงได้เลยแจ๋วมากค่ะ <laughs> มาคุยเรื่องติ้งก่อนดีกว่าก่อนจะเป็นยายคอย เหลืออีกสี่ใบนี่หนูไม่ให้หนึ่งใบแล้วขอบคุณจ้า เหลืออีกสามใบได้สิบใบแล้วได้มาห้าหมื่นโอ้โห แม่ได้ไม่ถึงสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาท โอ้โหดวงดีมากจ้ะ สุดยอดสุดยอด ดำดงที่สุดค่ะ ไก่ค่ะแม่รอที่สูงเนินจ้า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  ดวงดีนะคะคนถูกหวยนี่คือคนดวงดีแล้วถูกหวยเนี่ยจะมากจะน้อยมันจะดีใจมากอะจะดีใจผิดปกติอะค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ใช่งวดหน้าเอาใหม่ สวัสดีคุณกนกกรค่ะสวัสดีคุณไออุ่นค่ะ คือเราถูกหวยเนี่ยนะเราจะดีใจมากดีใจเป็นพิเศษอะค่ะมันจะไม่เหมือนแบบได้อะไรธรรมดาอย่างเงี้ยแม่ถูกหวยเป็นแบบ มันไม่ใช่ถูกกันง่ายนะคะ เสียดายที่ถูกน้อยไปหน่อยซื้อเล่นๆไปงั้นแหละก็ทีแรกว่าจะไม่ซื้อใช่ไหมทีนี้น้องน้องพ่อนึกก็บอกอ้าวพี่ใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าทะเบียนรถมาทำไมไม่ซื้อล่ะเอาซื้อก็ได้ เอาซื้อ บนล่างกลับไปกลับมาตัวละสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวชีวิตก็ดีค่ะ รอนั้นดูไม่จบ ได้ลอตเตอรี่ห้าใบโอ้โห สุดยอด เยอะมากค่ะไม่ขอให้ดวงดีตลอดไปนะจ๊ะขอให้ได้โดนทุกงวดนะจ๊ะ ได้เจ็ดใบแล้วจ้า ขออีกสามใบนะจ๊ะเขาดีคนเราออกเยอะเลยคุณต่อต่อ ยินดีด้วยค่ะปังมากก็ ถ้าน้องไม่ทักก็คงไม่ได้ซื้ออ่ะซื้อก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ตั้งใจอ่ะ ซื้อก็ได้ กลับไปหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าอะไรอย่างเงี้ย อืม เลขกับวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นวันเกิดแม่ด้วยไง แม่ตัวสองร้อย <laughs> เลขมันก็น่าเลขเลยเอาใกล้ๆก่อนดีค่ะเดี๋ยวแม่ก็ไลฟ์ทุกวันแหละเข้ามาดู เราก็นั่งคิดเออซื้อก็ซื้อ งวดหน้ามันจะโดนอีกหรือเปล่ามันจะโดนกินเลย <laughs> งวดหน้าเรามาแลกความคิดเห็นกันดีกว่าใกล้ๆใครมีอะไรเด็ดๆมา ว่ากันนะคะ เหลือทะเบียนรถคุณกฤษดาจะไม่ออกใช่ของน้องนุ่นก็ยังไม่ออกแล้วรถแม่มันออกตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ ถูกป่ะมันออกตั้งแต่ป้ายแดงป้ายแดงของสามตัวตรงเลย อ๋อรุ่นเลขรถนุนุ่นอืม ใช่ใช่ใช่ก็สวยนะ ใช่ นี่เราเราคุยเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ย <laughs> กำลังหาเนี่ยร่วมจะไปดูน้องๆมาจ้าใกล้ๆบ้าน เขาไม่ให้พูดค่ะถูกอย่าพูด ค่ะอย่าพูดนะคะ เมื่อคืนสนุกมากขอบคุณค่ะขอบคุณที่ไปเชียร์นะคะขอบคุณแฟนๆลิเกบ่อพลอยด้วยค่ะ ใช่เกิดวันที่เดียวกันนะคนละเดือนค่ะ ได้เจ็ดใบแล้วค่ะฝากดูธรณีพิโรธ อยากดูใช่ไหมคะ เรื่องมันเศร้าอ่ะงานคืนเดียวน่าจะเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ได้ละค่ะ อืม โอ้ยได้อีกสุดยอดเลย เขาขำงูเติ้ล เดี๋ยวพูดในนี้บ่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณตอตอเขาจะพิโรธขึ้นมานะคะ
เหมาะสมจริงๆนะเด็กๆเนาะ
ปังมากเลยนะคะคุณพิศมัยเนี่ยขอบคุณค่ะคุณแม่แม่แหมว ครับมันก็สั่นหามานะอีเติ้ลเนี่ย <laughs> วันนี้เลื่อนดำดงไหมคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าไปเล่นมาสองรอบแล้วค่ะพระศรีอานอะ เราต้องเอาแบบว่าคนพื้นที่ไม่เคยได้ดูด้วยนะคะสวัสดีจ้า คนพื้นที่ยังไม่เคยได้ดูอ่ะ เราต้อง เออเข้าใจว่าในไลฟ์อาจจะดูหมดแล้วทุกเรื่องค่ะแต่นี่บางทีคนพื้นที่หน้างานนี้เขายังไม่ได้ดูอะค่ะ เราก็ต้องเล่นเรื่องที่มันแบบว่า คืนเดียวแล้ว ถูกใจคนหน้างานด้วยอะไรเนี่ย หา มาจากระยองเลยเหรอคะโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากค่ะ อ่าใช่รอบแรกรอบที่แล้วที่เสียงแห้ง มาค่ะมาค่ะ อ่าใช่เล่นไปแล้วถูกต้อง เล่นไปแล้วค่ะ ได้เจ็ดใบแล้วจ้า ใครโยนกันอีกสักสามใบดีจ้าจะได้หนึ่งใบเทา สวัสดีจุ๊บแจงจ้า โอ้โหฟาง ไปกับชนกกับพี่หมูครับอือหือสุดยอดค่ะมาจ้าเจอกันจ้า ก่อนจะไปโยนสักหนึ่งใบไหมจ๊ะ ฟางจ้า เจ็ดใบฉันมีทีเด็ดจนเจ็ดโมแต่ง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 แต่แต่งแต่งแต่งได้เจ็ดใบขาดอีกสามใบ ถึงจะได้หนึ่งใบเทา มีคนพูดกันเยอะว่าแสดงดีเล่นดี ได้เท่าไหร่แล้วเจ็ดเจ็ดใบแล้วลูกตรงไปหนึ่งใบอ้าวแปดใบแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ไว้ปิดตอนท้ายเลยก็ได้ลูก พยายามดิ้นรนฝนฝ่ายก่อนแม่ <laughs> หาเพลง ลองนุ คอเคสสุดน้องนุ่น สวัสดีค่ะคุณ ย่ายายเอ๋ ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ได้แปดใบแล้วค่ะ ยังขาดอีกยี่สิบสองใบค่ะ ไปเรื่อยเปื่อยเนอะแม่ดำดงไปเรื่อยไปเปื่อยใช่ไปเรื่อยไปเปื่อย โกมินดูวันที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด เดือนเนี้ยวัดวิหารขาวค่ะ ได้ดูแน่นอนค่ะ ไปเรื่อยไปเปื่อย น้ำค้างครับ ยังไม่รู้เลยครับ